อีกไม่กี่วันเตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงินนะคะ และที่สำคัญข่าวดีสำหรับการรับเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ ซึ่งได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทค่ะ และหลายคนก็รอคอยนะคะว่าจะได้รับเงินพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาอีกหรือไม่ ซึ่งวันนี้กำหนดตารางการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางมาแล้วค่ะ ข่าวดีในการรับเงินไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการหรือว่าในส่วนของการจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญการจ่ายเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะมีการจ่ายด้วยค่ะ การจ่ายเงินครั้งนี้กำหนดตารางการจ่ายเงินออกมาแล้วให้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศ ส่วนจะได้รับทุกคนทุกรายหรือไม่ได้รับเหมือนกันหรือเปล่า วันนี้ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสาร และวันในการจ่ายเงินว่าจะจ่ายวันที่เท่าไหร่บ้างสำหรับครึ่งหลังเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุได้เฮนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ครม.มีการอนุมัติจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนาน 6 เดือน ตามที่มติคณะรัฐมนตรีค่ะ โดยการจ่ายเพิ่มในครั้งนี้ก็คือจะมีการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเดือนละ 100 ถึง 250 บาทนะคะ ซึ่งจะมีการจ่ายตามช่วงขั้นอายุนะคะ คุณผู้ชมตามช่วงวัยเลยเป็นระยะเวลา 6 เดือน คือเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน 2565 โดยผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพเดิมคือ 600 ถึง 1,000 บาทอยู่แล้ว บวกกับเงินพิเศษที่จะเติมเข้าไป 100 ถึง 250 บาทต่อคนต่อราย เพราะฉะนั้นถ้าหากวงเงินใหม่ที่จะได้รับอยู่ที่ 700 ถึง 1,250 บาทค่ะ แต่ข้อมูลข่าวสารล่าสุดกระทรวงการคลังออกมาแจ้งข้อมูลชัดเจนนะคะว่าในวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังอยู่ในขณะของขั้นตอนการทำเรื่องเบิกจ่ายงบประมาณ เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอลุ้นอีกละค่ะว่าการจ่ายเงินพิเศษให้กับผู้สูงอายุในวันที่ 10 มิถุนายน 2565 นี้จะได้รับเงินพิเศษเลยหรือไม่แต่ถ้าหากไม่ได้รับนะคะก็จะเป็นการจ่ายเงินแบบเดิมคือ 600 ถึง 1,000 บาท แต่ถ้าหากได้รับก็จะได้จ่ายตามแบบเงินเพิ่มพิเศษค่ะ ซึ่งถ้าหากเงินผู้สูงอายุที่นำมารวมกันเป็นระยะเวลา 6 เดือน ที่ทางครม.อนุมัติให้นะคะ 100 ถึง 250 บาท เป็นเงินตกเบิก ผู้สูงอายุก็จะได้รับอยู่ที่ 600 ถึง 1,500 บาทต่อคนต่อรายค่ะ ติดตามการจ่ายเงินในวันที่ 10 มิถุนายน 2565 สำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศค่ะและยังอยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ คุณผู้ชมยังคงได้รับสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งเป็นการเติมเงินผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินในส่วนของ การที่ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับผู้สูงอายุผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ 50 บาทถึง 100 บาทนะคะ ในปีงบประมาณ 2565 ก็คือผู้สูงอายุที่มีอายุนะคะ 60 ปีขึ้นไป ถือบัตรคนจนได้รับสิทธิ์วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนละ 300 บาท จะได้รับเงินเดือนนะคะ 100 บาท โดยจะเติมในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ส่วนผู้สูงอายุท่านไหนที่อายุ 60 ปีขึ้นไป มีบัตรคนจนได้รับสิทธิ์ในวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 200 บาทต่อเดือนจะได้รับเงินสงเคราะห์ 50 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งการจ่ายเงินจากกรมบัญชีกลางสำหรับวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นี้ ได้เฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เอาละค่ะ ผู้สูงอายุทั่วประเทศกางกระเป๋ารอ เตรียมกระเป๋ารอเลยค่ะคุณผู้ชม รอรับการโอนเงิน หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ